ครับผมสวัสดีครับโอ้กินบ่ โอ้ถ้ากินให้กินเลย ถ้ากินให้กินเลยโอ้โหพ่อมหาจำเริญ อันนี้ต้นถ่อนนะครับ ภาษาลาวเอิ้นต้นอีทึกเด้อพี่น้อง โอ้ดูเหมือนจะชอบมากเอ้ยหวังเอ้ย เราได้งานเข้าอีกแล้วนี่ ไปหาตัดต้นอีทึกมาให้พ่อมหาจำเริญกินก่อน โอ้โหกินก่อนเลยกินก่อนเลย นี่นะครับอันนี้เป็นอาหารป่าอาหารธรรมชาติอันนี้ดาวเมลเนี่ยข้างกรอยนี่ไม่ใช่บ่ โอ้โหดูกินคำโป้มโป่มพี่น้องเอ้ย โอ้นะครับ เอาอีกเอาอีกลูกเอ้ยเอาอีก รอยเขาตัดแล้วแหละจะให้ตายแต่ไม่ตายเนาะเห็นไหมเขาตอนเขาเรียกว่าตอน ตอนต้นไม้ แต่พวกนี้มันจะตายยากเหมือนกับต้นกระโดนน่ะ เอาอีกลูกเอาอีกเอาอีก อันนั้นไม่ใช่อันนั้นต้นยูคา เอาอีกเอาอีกเออนั่นแหละสูงสูงลูกสูงสูง นี่ นี่นะครับ นี่นะครับโอ้โหอันนี้ต้นอีทึก หรือภาษาบ้านเราเรียกต้นถ่อนนะครับ มันจะมีสองชื่อด้วยกัน โอ้โห
ซ้อมใหญ่เหมือนจริงด้วยนี่ค่ะ ปู่จะหาเจ้าภาพรถแห่อยู่แล้วก็จะหานางรำ หาเครื่องรถแห่หาช้างมาเดินในขบวนนะคะ เจ้าภาพรถแห่พร้อมรอความพร้อมปู่ค่ะอ๋อ
นี่นะครับ ตอนนี้ก็โอเคแล้วเดินเดินไปลูกเอ้ย เดินไปกินอาหารไปโอ้โหช่างมีความสุขเหลือเกินพ่อมหาจำเริญเอ้ย เมื่อวานนี่ครับมาที่วัดนี่แหละมากราบโบสถ์100 ปีนะครับ เป็น พระพุทธรูป ปางพุทธเชียงแสนนะครับ แต่ก็ลืมกดอันนี้เป็น เครื่องประปากำลังทำงานตัวเอ้ย เป็นไงบ้างโอเคนะลูกเนาะ นี่นะครับ อันนั้นเป็นเกาะนะครับอันนั้นเป็นเกาะ นี่นะคลิปวิวสวยมากนะครับของตำบลเรา นี่นะครับ เมื่อก่อนจะมีสะพานไม้ไผ่อยู่ตรงนี้แหละ นะครับข้างในนั้นเป็นเกาะประมาณ 70-80 ไร่นะครับเกาะ เพราะว่าปู่รู้ข้อมูลเพราะว่าเมื่อก่อนเป็นผู้นำเนาะ อยู่ใน ตำบลเรานี่แหละ นะครับก็มีข้อมูล นี่นะครับ วิวสวยต้นไม้แถวนี้ปู่ก็ได้มาปลูกนะครับเพราะว่าเป็นโครงการ ปลูกป่าต้นนั้น ก็เลยพามาปลูกนะครับเป็นของทางอำเภอ นะครับมาปลูกแล้วก็มี ตอนนั้นน่าจะมีเป็นนายอำเภอมาเป็นประธานในพิธี นะครับนี่เห็นไหม ต้นไม้ที่ปลูกนะครับก็จะเกิดประมาณนี้ เขาก็จะให้คนละต้นละต้นใครมาเขาคิดให้คนละต้นละต้นเพื่อที่จะมาดูแล นะครับเราก็ได้ปลูกแล้วก็เขาอยู่นี่ยางนานะครับ เป็นโครงการ ของพ่อหลวงร.9สมัยนั้นเนาะท่านจะ ในการปลูกไม้นี่ถือว่า สุดยอดนะครับช่วงนั้น นี่นะครับ มาอยู่แถวนี้ถ้า เรามีโครงการดีๆเนี่ยเลี้ยงปลาในกระชังบ้างอะไรบ้างแต่เขาคงจะไม่ให้เลี้ยงนะครับเพราะว่า เป็นน้ำที่เขาใช้ในหมู่บ้าน อันนี้เป็นบ่อน้ำประปาของหมู่11ตำบลท่าม่วงนะครับ ก็ถือว่าสุดยอดมากนะครับ นี่ก็เป็นครั้งแรกที่เดินเส้นนี้นะครับ โอ้โหกลัวไม้เผาถ่านด้วยหรือพ่อตู โอ้โห เดี๋ยวจะลองทดสอบ โอ้เฉยอยู่ครับตอนนี้ ไม่มีผลสำหรับพี่ตูซะแล้ว นี่ครับ ดูที่นี่เขาอยู่ติดบ่อน้ำ ปลูกข้าวโพดนะครับนี่ ปลูกข้าวโพดปลูกหญ้าโอ้โหได้หมดแถวนี้ถ้าขยัน เผาถ่านขายนะครับนี่เขาก็เผาถ่าน ใช้ท่อ โอ้โหกลางวันเนี่ยครับสำหรับคนที่ชอบพักผ่อนก็มานั่งเล่นอยู่นี่โอเคเลย สุดยอดสุดยอด โอ้โหอันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนี่ ตอนที่เวลาพระเอกจะเข้าไปหานางเอก เขาก็จะมีอันนี้แหละ ปิดกั้นไว้ให้มันดูโอ้โห เห็นไหมนี่เขาอยู่นี่เขา ปลูกของได้กินเยอะแยะมากมายเลยนะครับนี่อันนี้ก็ ดาวเรืองใช่ไหม ยังไม่ออกดอกตอนนี้นี่ครับ ร่มรื่นมากนะครับแถวนี้ร่มรื่นเย็นสบายโน่นครับ อันนั้นสำหรับ ที่มองเห็นนั้นก็คนเราขยันกันทุกคนบางคนขยันทำงาน อย่างปู่ก็ขยันเดิน ที่เรามองเห็นเมื่อกี้ เป็นของคนขยันเช่นเดียวกันแต่ขยันนอนพี่น้องเอ้ย <laughs> ขยันนอนนะครับไหนๆลองจับดูแถวนี้ที่กินเป็นไหมนี่เขาให้กินอยู่ เขาไม่หวงหรอก โอ้โห นั่นไงจะได้เบาไปอีก โอ้ปูนาลาเลยใหญ่ โมปิสรอหน่อยบาท โอ้มันนกจะหายแต่นกเคละ นกเลย <laughs> โอ้โหแถวนี้บรรยากาศดีมากนะครับ
สมหวังก็ได้มาขามชมแควอยู่คนเดียว
นี่ บรรยากาศ โอ้โห สุดยอดนะครับ
น้ำลายแตกเลย นี่ค่ะใช้ตูรูด้วย
โอ้โห สวยมากนะครับแถวนี้บรรยากาศร่มรื่นเย็นสบายสบาย นี่เขาเลี้ยงวัว เขาก็จะเอามากินหญ้าอยู่แถวนี้ตอนกลางวันเนาะโอ้บรรยากาศดีมาก นี่ก็เป็นบ้านของญาติพี่น้องนะครับ อยู่นี่เอง ก็ได้ทำงานดิบงานดีนะครับทีมงาน พี่น้องกัน นามสกุลเดียวกัน เป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะครับนี่ ถ้าพูดไปทุกคนรู้จักหมดเลย นี่ครับ อันนี้ก็โอ้โหเดินมาเรื่อยๆแล้วพี่น้องเอ้ย นี่นะครับใกล้จะ ธรรมดาแถวนี้ถ้าเขาลอกนี่ก็จะสวยมากเลยนะเนี่ย อันนี้เป็นที่เรียกว่างูเหลือมงูหลามมาอยู่นี่เยอะมากนะครับ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไม่ค่อยได้แหละแถวนี้ ไอ้เหลือมไอ้หลามกลางคืนขึ้นมากินหมด เวลาแห่นาคนะครับก็จะอ้อมมาเส้นนี้แหละ นี่นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม นี่ก็เป็นโรงเรียนตำบล เนียงลงจีซีมือปลาซีเดียวเนี่ย นี่ปลานี่ เขากินไหมเป็นไหมปลาไอ้น้ำนี่เขากินเป็นไหม โอ้ถ้าพ่อเสกนี่เอาหมดเลยนะครับถ้าพ่อเสกนี่จัดหมดเลยแต่นี้ตุลู
ลงแม่น้ำมูลทุกวัน
จะต้องเอาช้างเชือกอื่นมาฝึกด้วยนะครับ
วันซ้อมเอาเจ้าบอมาเต้นหน้ารถแห่
จะต้อง ประมาณนั้นแหละโอ้โหนี่ครับสวยงามเลย หนองบิงหนองไผ่ นี่นะครับตรงนั้นมีเกาะ ที่แรกก็ว่าจะเอาองค์การบริหารส่วนตำบลมาตั้งอยู่นี่แหละ นะครับ ในเกาะนั่นแหละ อันนี้เป็นบ้านเกิดของสวนะครับ ที่มองเห็นอยู่นู้นไกลๆนะครับ เป็นบ้านเกิดของสว สมหวัง เจริญบุญนะครับนู้นที่อยู่ไกลๆนู่นนะครับ ไม่ใช่ตรงนี้นะครับนี่เป็นโรงเรียนแต่มันบังต้นไม้นะครับมองจะไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่ โลเลียข้อลาหน้าอยู่ใช่ไหม ครูจาดีทุกคนนี่สว่างสว่างหันหน่อยนี่นี่นี่งามงามนี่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  เดเด ก็มาสู่โซ เอาไหมเอาไหมลูกเอ้ยบนสูงหน่อยไม่จัดไป ฮะ อ๋อมีด้วยเหรอ อ๋อสายมันเล็กทำไมทำเล็กจังปู่มองไม่เห็นเลย นี่นะครับ อันนี้เป็นสายนอกเลย ตอนนี้ก็โอเคเอโคนะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ที่เข้ามาพูดคุยทักทายนะครับ แล้วก็สนับสนุนทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ก็ให้ทุกท่านทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญเด้อ ปลอดทุกข์ปลอดโศกปลอดโรคปลอดภัยนะครับทวีโชคทวีทรัพย์ ทวีโชคทวีชัย นะครับขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับ โอ้โหจะไปหอมแม่แม่แล้วแม่แม่เอ้ย พ่อมหาจำเริญไปหอมแล้วเมื่อตะกี้โอ้โห ขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับ นอนหลับฝันดีเด้อนอนกลางวันนะครับกลางคืนไม่ได้นอน <laughs> อันนี้ให้กับ คนต่างแดนนะครับ เพราะว่าเวลาไม่ตรงกันเนาะ นอนหลับฝันดีนะครับ นอนกลางวันเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ